มาแล้วค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะเจ๊
เมนูพิเศษสำหรับณัชชา
น่าเบื่อมากเลยวันนี้ปะโอ้ยโอ้โห พี่บัวแดง ทำไมยืนเกะกะแบบนี้ล่ะปะโถเอ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ พี่แจ๊ค เป็นอะไรคะเนี่ยดูอารมณ์ร้อนมาก
พี่แจ๊คหงุดหงิดเหรอคะ
หรือว่าจะโมโหหิวคะยังไม่ได้กินอะไรมาแน่ๆเลยอะท่าทาง
ถูกต้องเจ๊
โอ้
คนโมโหหิวไงเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมไปร้านสะดวกซื้อมา
โห
พอกำลังจะจ่ายตังค์เท่านั้นแหละ คนขายเป็นผู้หญิงถามผมกลับมาว่ารับอะไรเพิ่มไหมคะ คนกำลังหิวรีบจ่ายตังค์อยากจะรีบออกมากินก็เลยบอกว่า จีบได้ป่ะ น้องมันงงเว้ยเฮ้ยไม่ยอมพูดอะไรเงียบกริบก็เลยถามกลับไปอีกว่า
ค่ะ
จีบได้ป่ะเท่านั้นแหละน้องมันไล่ตะเพิดผมออกมาเลยคิดดูดิ
อ๋อพี่แจ๊คค่ะ เขาไม่ทุบพี่แจ๊คออกมาก็ดีแล้วค่ะพี่แจ๊คเวลาพี่แจ๊คจะพูดเนี่ยช่วยพูดให้มันเต็มๆนิดนึงนะคะจะเอาขนมจีบก็บอกว่าเอาขนมจีบได้หรือเปล่าไปถามจีบได้เปล่าเขาก็คิดไปไกลหมดอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เหรอจีบได้ป่ะ
ไม่ได้